แม้ช่วงนี้จะเจอดราม่าเรื่องคดีฟ้องร้องบ่อยนะคะสำหรับครอบครัวของคุณเสก โลโซ กับภรรยาสาวคุณกานต์ วิภากร แต่ล่าสุดค่ะทั้งคู่นะคะก็เตรียมที่จะจัดงานแต่งเข้าสู่ประตูวิวาห์กันในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ โดยก่อนหน้านี้นะคะทั้งคู่ได้จดทะเบียนสมรสกันรอบที่ สาม เรียบร้อยแล้ว ส่วนงานแต่งนั้นก็ได้ลูกชายคนโตอย่างน้องเสือค่ะ อาสาเป็นเจ้าภาพจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยนะคะให้กับคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งนอกเหนือจากงานวิวาห์ที่หลายคนก็ลุ้นว่าจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน ก็คือเรื่องของชุดวิวาห์ของทั้งคู่ค่ะ ว่าจะสวยแล้วก็หล่อมากน้อยขนาดไหนค่ะ
ล่าสุดนะครับทีมข่าวได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเรื่องชุดแต่งงานของทั้งคู่ ซึ่งคุณเสก โลโซเนี่ยจะไม่ได้มีการตัดชุดใหม่เป็นพิเศษ แต่ว่าที่เจ้าสาวอย่างคุณกานต์ วิภากรก็เตรียมตัดชุดใหม่นะครับราคาเนี่ยโอ้โหหลักแสนเลย ซึ่งคุณกานต์ก็ได้ไปลองชุดเจ้าสาวมาแล้วเรียบร้อย ซึ่งเป็นชุดจากห้องเสื้อวนัทเฟิร์สนะครับที่จะมีการออกแบบตัดใหม่ในแบบเรียบหรู เน้นคอนเซปต์ชุดแบบเรียบง่ายนะครับมีการตกแต่งด้วยผ้าฝรั่งเศส ผ้าไหมลำพูนด้วยสนนราคาชุดที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึงประมาณหลักล้านเลยทีเดียว ซึ่งคุณกานต์ก็ทุ่มไม่อั้นเลยนะครับกับงบของชุดเจ้าสาวเนี่ยล่าสุดครับกานต์ได้ ภาพคู่กับคุณเสกแล้วก็ลูกชายอย่างน้องเสือไปดูสถานที่จัดงานแต่งงาน และคุณกานต์นะครับยังโพสต์ขอบคุณคุณเสกที่ร่วมกันต่อสู้ฝ่าฟันกันมา ห้า ปีพิสูจน์ความรักของทั้งสองคนจนมีวันนี้ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ